โรส วาไรตี้ ขยี้ข่าว ดราม่าทุกเรื่องราว ที่นี่ทุกวัน
มีคำขอโทษล่วงหน้าออกจากปากนะคะ นางแล้วนะ ออกจากปากอีหยวกเน่าแล้วนะ แต่เป็นการขอโทษ เป็นการขอโทษ FC นะ ไม่ได้ขอโทษคู่กรณีนะคะ นะ ที่ฟังดูแล้วไม่ใช่การขอโทษคู่กรณีหรือเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดแต่อย่างใดนะคะ เป็นการขอโทษ FC ไว้ล่วงหน้า นั่นหมายถึงอะไร หมายถึงวัวสันหลังหวะค่ะ มันเป็น พี่ตุ้ยสวัสดีค่ะ มันเป็นวัวสันหลังหวะ <laughs> คือมันมีการออกมา พี่อลงกรณ์สวัสดีนะ ขอโทษ FC ขอโทษล่วงหน้า เพราะมันมีการขู่หรือว่ากะคำพูดออกจากเพื่อนรักนะคะ ว่า เดี๋ยวจะแฉให้หมด เคยพูดอะไรไว้หรือว่าเคยนินทาใครไว้กับเพื่อนรักน่ะ เดี๋ยวสักวันถ้าเพื่อนรักทนไม่ได้จะออกมาพูดให้หมด ก็เลยออกมาขอโทษไว้ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนรักออกมาแฉวันใดวันหนึ่งอะนะ วันใดวันหนึ่งถ้าเพื่อนรักออกมาแฉ แล้วโดนใครหรือว่าพาดพิงถึงใครนะ ทุกวันนี้นางก็เลยออกมาขอโทษไว้รอแล้วนะคะ สันหลังไม่มีจ้ะ <laughs> วิวัฒนาการสันหลังไม่มี ย่านเพื่อนรักนี่ออกมาแฉจ้า กลัวเพื่อนรักออกมาแฉว่าเคยนินทาใครไว้บ้างหลังบ้านน่ะ ก็ออกมาพูดด้วยเสียงสั่นเครือนะคะ เหมือนเป็นผู้ถูกกระทำนะจ๊ะ ว่าอะไร พี่รอนมาดีค่ะนะคะ ว่าอะไร ว่าการที่เราไว้ใจเพื่อนสักคนนะคะ เรามีอะไรเราก็คุยกัน เรามีอะไรเราก็ เขาเรียกว่าอย่างระบายให้ฟังนู่นนี่นั่นจ้ะ คุณสตาร์โคล่าสวัสดีค่ะ นะ เราก็ระบาย เราก็คุย แล้วเราก็นู่นนี่นั่น แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาเอาเรื่องนี้ออกมาพูด เราก็ต้องโทษตัวเองนะคะ ที่เราไว้ใจเพื่อนมากเกินไป <laughs> นั่นแหละคือการขอโทษ FC ไว้ล่วงหน้า จักผู้ใดละสิถืกนินทาเด้ล่ะ แสดงว่าได้ทำจริงจนต้องมาขอโทษล่วงหน้า แม่น นั่นแหละ ตอนนี้นะสันหลังหวะมากๆ ตอนนี้คือเป็นวัวสันหลังหวะ กลัวว่าเพื่อนรักนี่จะออกมาแฉว่าเคยนินทาใครหลังบ้านบ้าง แต่ว่าจากการวิเคราะห์ของเรา มันนินทาเหมือนอะไร อีอันนี้น่ะนะ มันนินทาทุกคน เชื่อไหม ถึงจะดีเลิศประเสริฐศรี ถึงจะให้โดยไม่หวังผล ถึงจะให้แบบว่าไม่ได้อยากได้คืนอะไร หรือไม่ได้อยากมีผลประโยชน์อะไร มันก็นินทา อีนี่ <laughs> คนที่รู้ดีที่สุดคือเพื่อนรัก คนที่รู้ดีที่สุดคือเพื่อนรักคนนี้แหละนะ ก็เชียร์นะคะ เชียร์ เชียร์ให้ออกมาพูดหน่อย ออกมาแฉหน่อยนะคะ <laughs> อยากรู้ เออ อยากรู้ แม่นบ่ เออ อีหลีเนาะ นะ เออ มันถ้าสมมุติว่าเขาเรียกว่าอะไร คนคนนี้น่ะ เป็นคนที่คือไม่จริงใจกับใครหรอก แต่จากที่เรานั่งดูพฤติกรรม นั่งดูพฤติกรรม แล้วก็นั่งดูการกระทำของเขาที่ผ่านมานะ ดีส่ำใดก็ว่าบ่ดี เออ นะ และจะเป็นคนที่ถ้าอยู่กับคนนี้ก็นินทา นินทาคนนั้น ถ้าอยู่กับคนนั้นก็นินทาคนนี้ ไม่เคยมีใครดีหรอกในสายตานางนะ ใช่ ให้เพื่อนรักพูดเลย เราก็อยากรู้เนาะว่าเขาพูดอะไรบ้างหลังบ้านนะ แต่ว่าออกมารอบนี้นะ สังเกตนะ แสดงว่าเพื่อนรักนี่ กุมความลับหรือว่ากุมอะไรไว้ สงสัยโดนกันทั่วหน้าเนาะ ใช่ค่ะพี่รอนนะคะ จุมเจ้าโดนกันหมดอะละ บ่มีใครดี <laughs> คนที่ไปข้องแวะหรือไปเกี่ยวข้องในชีวิตมันอะ ไม่มีใครดีหรอก โดนกันหมดจ้า เนี่ย แสดงว่าเพื่อนรักนี่กุมความลับไว้หมดทุกอย่างเนี่ย อยู่กับคนนี้แหละ ที่นินทา นินทาหรือว่าให้ร้ายหรือว่าพูดหลังบ้านอะ คนนี้น่าจะรู้ดีทุกอย่าง ค่ะ ปกตินะ ปกติถ้ามีการออกไปแบบนี้ นางจะฟาดนะ เออ สังเกตไหม อันนี้คือพูดแบบว่าเสียงสั่นเครือแบบอ่อนอะ เออ แสดงว่าเพื่อนรักคนนี้น่ะ มีความลับที่รู้เห็นกันอะ เยอะมากนะ สังเกตเลยปกตินะ นางจะเป็นคนถ้าสมมุติว่าใครออกจากนางแล้วอะ ฟาดไม่ยั้งจ้ะ ฟาด ฟาดเองไม่พอ เออ ให้ริ้วล้อฟาดตาม แต่ออกมารอบนี้นะ กับเพื่อนรักคนนี้นะ ออกมาพูดเสียงอ่อยๆ เสียงอ่อยๆ เหมือนเรียกร้อง เหมือนขอความเห็นอกเห็นใจ เออ มันผิดกับหลายๆ คนที่ออกไปนะ เห็นไหม อีบุญไม่มี ยายปู้ หลายๆ คนอะที่ออกไปไม่ว่าจะอยู่ในหมู่บ้านหรือว่าไม่ว่าจะอยู่ในโซเชียลออกไปอะ เธอจะเปิดทางหรือว่าไฟเขียว เออ เธอจะเปิดทางหรือว่าไฟเขียวให้ริ้วล้อถล่มโจมตี และด้วยตัวเธอเองด้วย ค่ะ น่าจะไม่เหลือ โดนกันหมด ใช่ค่ะ จุ๊บจับว่าเหลือค่ะ <laughs> ลูกน้อง YouTube เหลือน้อยใช่ไหม นะ แต่ว่าก็ยังพอมีคนที่มีฝีปากอยู่ใช่ไหม แต่พี่วราวุธ อันที่จริงแล้วอะ YouTube เขาก็ไม่ได้เหลือน้อยหรอก แต่ว่าเขาไม่เอาด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลายๆ คนอะ เขาเดือดร้อนจากการที่มาพูดมาด่าคนอื่นเพื่อปกป้อง เพื่อปกป้องอันนางอะนะ แล้วมันเดือดร้อนไง เออ เขาเลยถอย ถอย ถอย ถอยห่างออก แต่ว่าก็ยังอยู่นะ ก็ยังคงอยู่อยู่ เขาไม่เอาด้วย ค่ะ เนาะ งานนี้นะคะ พูดเสียงอ่อนกับเพื่อนคนนี้เสียงอ่อนลงเสียงเบาลง และพูดทำนองเหมือนกับว่า ไม่เคยกระทำอะไรให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ ไม่เคยทำอะไรใส่ใช่ไหมเหมือนขอความเห็นใจว่าเฮ้ยมึงอย่าแฉนะเออกูไม่เคยทำร้ายมึงนะอะไรประมาณนี้นะเออขอความเห็นใจ เออขอความเห็นใจจากเพื่อนรักคนนี้ <laughs> เออเป็นบทนางเอกผู้ถูกกระทำจ้า <coughs> ก็บอกว่า ถ้าเขาจะแฉก็เหมือนกับคล้ายๆกับว่าพี่จอยดีนะคะถ้าเขาจะแฉก็ต้องโทษตัวเอง ปกติมันเคยโทษตัวเองไหมไม่มี <laughs> เออแต่ก่อนอ่ะมันไม่เคยโทษตัวเองนะตอนนี้นะถ้าสมมุติว่าเพื่อนรักจะออกมาพูดอะไรอ่ะ เพื่อนเราจะออกมาพูดอะไรยอมรับว่าความผิดอยู่ที่ตัวเอง ตัวเองเป็นคนเชื่อไว้เนื้อเชื่อใจเขาเองที่ไปพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้เพื่อนรักคนนี้ฟังอะไรประมาณนี้ <laughs> ค่ะเออนะ ค่ะ เออเพิ่งทำงานเสร็จจ้าทักทายกันหน่อยค่ะนะคะ เพิ่งแตกรังใช่ค่ะมาอันเขาเรียกว่าอะไร มหกรรมเพิ่งแตกรังเพิ่งแตกรัง เออขนาดพ่อแม่พี่น้อง ขนาดพ่อแม่พี่น้องนางยังเอามาพูดได้แล้วเพื่อนในโซเชียลนางจะไม่เอามาพูดหรือแล้วยิ่งหมดประโยชน์แล้วด้วยจะเหลือหรือไม่เหลือค่ะพี่ลงพี่รอนพูดแซมบ้างอะไรบ้าง <laughs> โดนมันนะ <laughs> เออนะ ประดิษฐ์ประดอยคำพูดเก่งแล้วโกหกเก่งตั้งแต่ต้นใช่ค่ะเป็นคนที่ หยวกแปดซิมเก้าเหลี่ยมเพื่อนรักเปรียบเหมือนคนภายในมันก็กลัวสิแมนเข้านอกในบ้านได้ด้วยนะคือคนคนนี้คือเป็นเพื่อนรักที่สนิทมาก ค่ะนะคะ ว่าด้วยเรื่องของเพื่อนรักเนาะเพื่อนรักคนนี้เป็นคนที่สนิทสนิทมากก็คือเข้านอกออกในบ้านได้แล้วก็ มีการคุยกันทุกเรื่อง เหลี่ยมมะนาวมะนาวมีเหลี่ยมด้วยเหรอ <laughs> นะแล้วก็เป็นคนที่ช่วยเหลือในเรื่องของ เรื่องในหมู่บ้านอะที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านอะได้ดีมากๆเลยนะคนนี้นะยอมรับเลยว่า เพื่อนรักคนนี้เนี่ยถวายหัวให้มันจริงๆนะเออ คือเหมือนกับว่าเพื่อนรักคนนี้ ปกป้องคุ้มครอง แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างให้อีหยวกน่ะ มันทำมานะเราก็เห็นเราเห็นหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะที่มันดำเนินการให้อีหยวกน่ะเออมันทำทุกอย่างนะเออและมาถึงวันนี้เพียงแค่มาทำตามหน้าที่พาเจ้าหน้าที่ไปที่บ้าน กลายเป็นว่ามันเป็นคนผิดเป็นคนหักหลังเพื่อนเป็นคนชักจูงเป็นคนนำพาเจ้าที่ไปที่บ้านมัน เออแล้วก็พาทัวร์ไปลงมันเออนี่แหละคือสิ่งที่ไอ้เพื่อนรักคนเนี้ยมันไม่พอใจแล้วก็มันรู้สึกว่ามึงไม่ได้เห็นกูเป็นเพื่อน และมันก็ถอยออกมาเนาะ ส่วนนี้นะเออเราเข้าใจมันอยู่นะเออ